ต่อไปเรามาทำ น้ำข้าวซูชิกันนะคะน้ำเขาเรียกว่าน้ำส้มข้าวซูชิ ถ้าใครอยากซื้อมีขาย มันจะเขียนว่าซูชิ rice vinegar น้ำสำหรับทำข้าวซูชิดูในรูปเอาก็ได้เนี่ย แต่ว่า ทำเองก็ได้แล้วก็ง่ายกว่าแล้วก็ทำเก็บไว้ทำครั้งหนึ่งเก็บไว้นานครึ่ง การจะทำอาหารให้อร่อยรสชาติออกมาเหมือนเดิมทุกครั้งก็คือต้องชั่งตวงวัดทุกครั้ง ให้มาสูตรมันเป๊ะๆบอกใครก็บอกง่ายแล้วก็ ทำทุกครั้งก็รสชาติออกมาเหมือนเดิมทุกครั้ง อันดับแรกนะคะน้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายขาว150 กรัมค่ะ กดเครื่องชั่งให้เป็นอันนี้ให้เป็นศูนย์แล้วก็ ให้เป็นกรัมนะหน่วยเป็นกรัมนะ ใส่ไปเลยค่ะ150 กรัม เอาเกิน150 กรัม อย่าใช้ตัวนี้ ชั่งนะ อย่าผสมทุกอย่างโดยหม้ออันนี้นะ เดี๋ยวผิดขึ้นมาแล้วจะแก้ไม่ได้ ชั่งแยกแล้วก็ไปเทใส่หม้อเอา ต่อไปนะคะ น้ำส้ม280 ml เปลี่ยนตัวนี้ให้มันกลายเป็น ml ก่อน F เนี่ย0 ml น้ำส้มทำจากข้าวหรือว่า น้ำส้มทำจากแอปเปิ้ล เลยเอาออก เป๊ะ มิริน20 ml ทำตัวนี้ให้เป็นศูนย์ก่อน 20 เป๊ะ เกลือ 50 กรัม ทำตัวนี้ให้เป็นกรัม ไฟค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลละลายหมด ร้านอาหารขอทำหม้อใหญ่เลยนะ ทำทีน้ำตาล10 กิโล เก็บได้เป็นครึ่งปี ไม่เสีย ใส่โหลแก้วหรือว่าใส่ พลาสติกหรือว่าหม้อสแตนเลสไว้ได้ น้ำเนี่ยไว้ใส่สลัดได้ด้วยนะ ใส่สลัดกินก็อร่อย ทำเป็นน้ำสลัด น้ำตาลละลายหมดแล้วปิดไฟค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยกรอกใส่ภาชนะที่เราจะเก็บ